สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สิบ นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ สามสิบแปด นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหนังสือสุภาษิตบทที่ สิบสาม มาใคร่ครวญกันต่อในข้อ ยี่สิบสอง นะครับ ในข้อ ยี่สิบสอง โซโลมอนกล่าวว่า คนดีย่อมทิ้งมรดกไว้ให้แก่ลูกหลานของเขา แต่ทรัพย์สินของคนบาปจะสะสมไว้สำหรับคนชอบธรรม พี่น้องที่รักให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีเรม่าอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคนหรือไม่อย่างไร ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ คนดีย่อมทิ้งมรดกไว้ให้แก่ลูกหลานของเขา แต่ทรัพย์สินของคนบาปจะสะสมไว้สำหรับคนชอบธรรม สำหรับผม ผมก็รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษกับคำว่ามรดก ผมจึงนำมาใคร่ครวญและขอเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วพระองค์ก็สอนผมว่าคนดีจะมีมรดกให้ลูกหลาน มันก็หมายถึงคนที่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวนะครับ ก็จะเก็บสะสมเงินทรัพย์สินเงินทองไว้ให้ทายาท ตรงนี้ก็สะท้อนถึงลักษณะนิสัยของการเป็นคนดี คือนิสัยของการมีความรับผิดชอบต่อชีวิตคนอื่น ที่อยู่ในการดูแลของเขานะครับ แต่ยุคสมัยนี้มันกลับกันเลยใช่ไหมครับพี่น้อง สมัยก่อนพ่อแม่มีลูก สิบสอง คน ก็ยังมีมรดกให้ลูกหลานได้ แต่ว่ายุคยุคนี้ลูกหลาน สิบสอง คนก็ยังเลี้ยงพ่อแม่ที่แก่เฒ่าไม่ได้เลย นี่ก็สะท้อนถึงยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เพราะอะไรครับ มันก็คงจะเป็นเพราะยุคสมัยนี้มันมีความบาปทวีรุนแรงยิ่งกว่าสมัยก่อนนะครับ คือความเห็นแก่ตัวและวัตถุนิยมปราศจากความรักของพระเจ้า สมัยนี้เป็นยุคของทุนนิยม คือคนรวยก็มีความได้เปรียบด้านเงินทุน ก็จะสาวได้สาวเอา คนยากจนด้อยโอกาสก็จะยิ่งยากจนลงไป จึงเกิดคำว่าความเหลื่อมล้ำทางสังคมไงล่ะครับ ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นายทุนที่รวยมากก็จะมีโอกาสทำบาปได้มากยิ่งขึ้นด้วยการใช้เงินติดสินบนนักการเมืองนะครับ ส่วนคนยากจนก็มีโอกาสทำบาปได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินจึงต้องไปเบียดเบียนคนอื่น และคนรวยก็มีเพียงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จัดว่ายากจน ลูกๆ สิบสอง คนจึงเลี้ยงดูพ่อแม่วัยชรากันไม่ได้ พระเจ้าก็ได้เร้าใจให้ผมนำความรู้ทางวิศวะและทางการบริหารไอทีเข้าไปช่วยแก้ปัญหาในชนบทนะครับ เพื่อช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรรากหญ้าที่มีมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางในสังคมไทย ผมจึงได้ก่อตั้งพันธกิจไทยโลคอรี่เพื่อช่วยทำการตลาดขายสินค้าโอท็อปและทัวร์ท่องเที่ยวชุมชนให้แก่ เกษตรกรในชนบทนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้นำพาทีมพันธกิจเข้าไปในชุมชนท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในภาคอีสาน เพื่อจะนำนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าไปเที่ยวนะครับ เม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวก็จะได้หลั่งไหลเข้าไปในชนบท ไม่เพียงแก้ปัญหาด้านความยากจน แต่เราก็จะทำควบคู่กันไปกับพันธกิจ Big Miracle ก็คือรับใช้พระเจ้าด้านฝ่ายวิญญาณ ด้วยการสร้างความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับชาวบ้าน แล้วก็นำไปสู่โอกาสประกาศข่าวประเสริฐตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านในชุมชนต่างๆ ขณะนี้พระเจ้าก็ทรงนำให้เริ่มที่ภาคอีสานก่อน เพื่อทำเป็นโมเดลต้นแบบ แล้วจึงค่อยๆขยายผลไปชุมชนอื่นๆทุกภาคทั่วประเทศไทย ก็ฝากอธิษฐานเผื่อพันธกิจสองพันธกิจนี้นะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงฮีบรูบทที่เก้าข้อสิบห้าที่กล่าวว่า ด้วยเหตุนี้พระคริสต์จึงทรงเป็นคนกลางของพันธสัญญาใหม่ เพื่อบรรดาผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกนั้น จะได้รับมรดกนิรันดร์ซึ่งทรงสัญญาไว้ ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับฮีบรูบทที่เก้าข้อสิบห้ากล่าวว่าด้วยเหตุนี้พระคริสต์จึงเป็นคนกลางของพันธสัญญาใหม่ เพื่อบรรดาผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกนั้นจะได้รับมรดกนิรันดร์ซึ่งทรงสัญญาไว้ แล้วพระองค์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงอีกข้อคือกาลาเทียบทที่สามข้อสิบสามถึงสิบสี่ที่กล่าวว่าพระคริสต์ได้ไถ่เราให้พ้นจากการถูกสาปแช่งตามธรรมบัญญัติ เพื่อว่าพระพรของอับราฮัมจะได้มาถึงคนต่างชาติในพระเยซูคริสต์และเพื่อว่าเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญา เห็นไหมครับพี่น้อง คือถ้าคุณรับเชื่อพระเยซูและเป็นคริสเตียนแล้ว คุณก็คือคนที่พระเจ้าทรงเรียกนะครับ พระพรของอับราฮัมก็จะมาถึงคุณ ซึ่งเป็นคนต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวยิว คุณจะได้รับมรดกไปชั่วนิรันดร์ตามที่พระเจ้าได้สัญญาไว้นะครับ แล้วพระเจ้าสัญญาที่จะอวยพรอะไรให้แก่อับราฮัมบ้าง ก็อยู่ในปฐมกาลบทที่สิบสองนะครับ พระเจ้าอวยพรให้อับราฮัมก็ได้แก่ปฐมกาลบทที่สิบสองข้อหนึ่งกล่าวว่า พระเจ้าอวยพรให้อับราฮัมและลูกหลานได้รับดินแดนคานาอันที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งต่อมาก็เป็นจริงนะครับ คือโยชูวาก็ได้นำชนชาติอิสราเอลเข้าไปอาศัยในดินแดนคานาอันที่อุดมสมบูรณ์ตามพระสัญญานะครับ สำหรับคริสเตียนเราเราก็ได้รับตามคำสัญญานี้ด้วยเป็นมรดกนะครับ เพราะว่าเรามีความเชื่อในพระเยซู เราจึงเป็นลูกหลานของอับราฮัม โดยเนื้อหนังเราเป็นลูกหลานคนไทย แต่ว่าโดยจิตวิญญาณที่บังเกิดใหม่ เราก็เป็นเชื้อสายของอับราฮัมนะครับ เราจึงเป็นลูกหลานอับราฮัมในด้านฝ่ายวิญญาณ ขณะนี้คริสเตียนเราก็ได้รับมรดกฝ่ายวิญญาณข้อนี้คือ เราได้อยู่ในดินแดนหรือในแผ่นดินของพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์แล้วนะครับ ด้วยการเสียสละของพระเยซูคริสต์ พระสัญญาข้อนี้ที่มีต่ออับราฮัมจึงตกทอดมาถึงพวกเราคริสเตียนชาวไทยด้วยนะครับ ในมิติฝ่ายวิญญาณคุณก็ได้เข้ามาอยู่ในอาณาจักรแผ่นดินของพระเจ้าแล้ว ตามพระสัญญาของพระองค์นะครับ และในมิติทางกายภาพ คุณก็จะได้รับมรดก แบบเดียวกับที่โยชูวาได้นำชาวยิวเข้าไปในดินแดนคานาอัน อีกไม่นานคุณก็จะมีที่ดินทำกินของตัวเองนะครับ ซึ่ง เป็นพระสัญญาของพระเจ้าจะได้ครอบครอง ร่วมกันกับพระองค์ไปชั่วนิรันดร์ คือมรดกฝ่ายวิญญาณพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการที่อยู่ในมิติที่ตามองไม่เห็น มันจะค่อยๆปรากฏออกมาในมิติที่ตามองเห็นได้นะครับ ในปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อ สองถึงสาม พระเจ้าก็ให้สัญญากับอับราฮัมว่า พระองค์จะอวยพรให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ คือมีลูกหลานมากมายราวกับดวงดาวบนท้องฟ้า และมีชื่อเสียงใหญ่โต การมีชื่อเสียงใหญ่โตหมายถึงอะไรครับ มันก็หมายถึงการเป็นบุคคลสำคัญในระดับโลกนะครับ คุณจะเห็นว่าชาวยิวมากมายหลายคนเป็นมหาเศรษฐีที่มีชื่อเสียงระดับโลก จริงไหมครับ และพระเจ้าก็กล่าวว่าบรรดาประชาชาติทั่วโลกจะได้รับพระพรผ่านทางอับราฮัม ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะครับ ชาวยิวได้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้ชาวโลกมีชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น ก็มากมายเลยนะครับ แต่สำหรับคริสเตียนเราที่เชื่อในพระเยซู เราก็ได้รับมรดกสองข้อนี้ด้วย เราได้รับมรดกของพระพรในฐานะที่ เป็นลูกหลานฝ่ายวิญญาณของอับราฮัม คุณจะมีชื่อเสียงใหญ่โต และชีวิตจะเต็มล้นด้วยพระพร เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อคุณจะได้เป็นท่อพระพรไปสู่บรรดาประชาชาติทั่วโลก นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับเป็นมรดกในฐานะคริสเตียนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ การรับมรดกดังกล่าวตามพระสัญญานั้น มันก็มีเงื่อนไขคือ คุณจะต้องมีความเชื่อศรัทธาอย่างแน่วแน่นะครับ แล้วจึงจะเห็น ถ้าคุณไม่เชื่อหรือลังเลสงสัย คุณก็จะไม่ได้รับ ดังนั้นผมขอหนุนใจให้คุณเอาปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสาม มาท่องมาภาวนาทุกวันนะครับ ให้เกิดความเชื่อและความเชื่อดำดิ่งฝังลึกเข้าไปจนถึงจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วพระเจ้าก็จะดลบันดาลให้ชีวิตคุณเป็นไปตามที่เชื่อนะครับ เวลาคุณยากจนขัดสนอย่ามัวบ่นและท่องแต่ความคิดลบๆของความขัดสนขาดแคลน จนความเชื่อเรื่องขัดสนขาดแคลนมันดำดิ่งฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็จะยิ่งทำให้คุณขัดสนขาดแคลนเข้าไปใหญ่ แต่คุณควรจะท่องพระวจนะที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า ซึ่ง เอ่อเป็นมรดกที่คุณได้รับแล้ว โดยพระเยซูคริสต์ได้นำมามอบให้แก่คุณ ผ่านทางการเป็นลูกหลานฝ่ายวิญญาณของอับราฮัม ให้ท่องไว้ว่าคุณได้รับมรดก พระพรยิ่งใหญ่แล้วในการที่มาเป็นคริสเตียน จน ท่องจนเกิดความเชื่อฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกนะครับ อย่าปล่อยให้มารซาตานมาขโมยความเชื่อนี้ของคุณไปเด็ดขาด แต่ให้กอดความเชื่อนี้ไว้ภายในจิตใต้สำนึกของคุณทุกๆวินาที แล้วชีวิตคุณก็จะเต็มล้นด้วยมรดกแห่งพระพรที่ได้รับจนปรากฏออกมาเป็นความจริงครับ พระสัญญาของพระเจ้าทุกข้อจะเป็นจริงได้ คุณจะต้องใช้ความเชื่อเข้าไปรับ ความเชื่อเปรียบเสมือนขันน้ำที่คุณเอาไปรองรับน้ำฝนนะครับ ถ้าไม่มีขันน้ำฝนตกมามากแค่ไหน คุณก็รับไว้ไม่ได้ ดังนั้น ภาวนาข้อพระคัมภีร์ที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าจนขึ้นใจจนฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก แล้วชีวิตคุณก็จะค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนให้กลายเป็นไปตามพระสัญญาของพระองค์นะครับ มาใคร่ครวญกันต่อในประโยคถัดไปที่โซโลมอนกล่าวว่าทรัพย์สินของคนบาปจะสะสมไว้สำหรับคนชอบธรรม ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ ทรัพย์สินของคนบาปจะสะสมไว้สำหรับคนชอบธรรม ตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรม่าอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคนหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือ ผมก็ปิ๊งแวบกับคำว่ายึดทรัพย์นะครับ มีคำนี้ผุดขึ้นมาในความคิด คำว่ายึดทรัพย์ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงอพยพบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้าถึงสามสิบหกที่กล่าวว่าโมเสสนำชาวยิวออกมาจากการเป็นทาสของอียิปต์และเขาก็ไม่ได้ออกมามือเปล่า ฟาโรห์และชาวอียิปต์ก็ได้มอบทรัพย์สมบัติมากมายให้ชาวยิวเอาออกมาด้วย ซึ่งนี่ก็คือทรัพย์สมบัติของคนบาปที่สะสมไว้ให้กับคนชอบธรรมนะครับ และในโยชูวาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สิบสาม ก็ได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าได้ยึดดินแดนจากคนชั่วช้าเลวทรามในแผ่นดินคานาอันที่อุดมสมบูรณ์เอามามอบให้แก่ชนชาติอิสราเอล นี่ก็เป็นการยึดทรัพย์คนบาปมาให้คนชอบธรรมนะครับ ในเอสเธอร์บทที่ แปด ข้อ สิบสอง พระเจ้าก็ได้ยึดทรัพย์ของคนชั่วช้าสามานคือฮามานเอามามอบมอบให้แก่พระนางเอสเธอร์ นี่ก็คือยึดทรัพย์คนบาปมาให้คนชอบธรรมนะครับ ในยุคสมัยปัจจุบันคุณก็จะเห็นว่ามีคนบาปชั่วหลายคนที่ฉ้อโกงประชาชนจนร่ำรวยมั่งคั่ง แต่ในที่สุดเขาก็ถูกยึดทรัพย์ และทรัพย์นั้นก็นำมาคืนให้ผู้เสียหาย หรือไม่ก็ถูกนำไปทำประโยชน์ให้แก่สาธารณะ ซึ่งนี่ก็คือทรัพย์ของคนบาปจะถูกสะสมไว้ และนำมามอบให้คนชอบธรรมนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรม คือชอบธรรมโดยความเชื่อในพระเยซูนะครับ ไม่ใช่ชอบธรรมโดยตัวคุณเอง และคุณก็ดำเนินชีวิตอย่างสมกับการเป็นคนชอบธรรม โดยพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นบางทีจู่ๆคุณอาจจะได้รับทรัพย์สมบัติที่คนบาปคนชั่วสะสมไว้ก็ได้นะครับ แต่มีข้อแม้คือคุณจะต้องดำเนินชีวิตให้สมกับการถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมด้วยนะครับ โดยพึ่งพาพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณ เพื่อช่วยให้คุณเป็นคนชอบธรรมได้จริงๆ ตามที่เชื่อนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณก็เป็นคนชอบธรรมแล้วนะครับ มันไม่ใช่ความชอบธรรมที่ตัวคุณเองสร้างขึ้น แต่ว่าเป็นความดีความชอบธรรมของพระเยซูได้ย้ายมาตกที่ตัวคุณ ซึ่งเกิดจากการแลกเปลี่ยนอย่างทรมานสาหัสบนกางเขนของพระองค์ พระองค์ได้แบกรับเอาบาปโทษบาปของคุณ และส่งมอบความชอบธรรมมาให้แก่คุณแทน ดังนั้นคุณจึงถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว ดังนั้น เมื่อคุณเป็นคริสเตียนที่ถูกนับว่าชอบธรรมแล้ว คุณก็จะได้รับมรดกนานาประการจากอับราฮัมนะครับ และคุณก็จะได้รับทรัพย์สมบัติที่พระเจ้าจะยึดจากคนบาปมามอบให้แก่คุณ แต่ว่าคุณจะต้องไม่พูดกับตัวเองอีกนะครับว่าฉันเป็นคนบาป ฉันเป็นคนบาป คือคุณควรจะพูดกับตัวเองตลอดเวลาว่าฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนชอบธรรมแล้ว พูดย้ำกับตัวเองบ่อยๆว่าฉันเป็นคนดีแล้ว จนความเชื่อนี้ฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ไอ้เจ้าจิตใต้สำนึกมันมีพลังควบคุมชีวิตคุณถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จิตสำนึกมีพลังแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้น จิตใต้สำนึกก็จะค่อยๆเอ่อเชื่อมต่อกับพระเจ้าร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณทำให้คุณค่อยๆกลายเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมได้จริงๆตามความเชื่อที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณอย่างอัตโนมัตินะครับ มันก็เหมือนการโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้เชื่อว่าคุณเป็นคนดีคนชอบธรรมแล้วและคุณก็จะค่อยๆเป็นไปตามความเชื่อในจิตใต้สำนึกนั้นจริงๆ ตื่นเช้ามาก็ให้คุณพูดบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมแล้วพูดบ่อยๆทุกๆเช้าทุกๆวันทุกๆเวลา และถ้าคุณรู้สึกฝืนเพราะว่าคุณอาจจะไปทำบาปอะไรบางอย่างมาก็ให้คุณรีบกลับใจสารภาพบาปก่อนและนึกถึงการเขียนพระเยซูไปด้วย คือเคลียร์ใจของตัวเองให้สะอาดด้วยพระคุณการอภัยโทษบาปที่มาทางการเขียนพระเยซู เมื่อจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของคุณไม่ฟ้องผิดอะไรแล้วคุณก็ค่อยพูดย้ำกับตัวเองว่าฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยพระคุณทางพระเยซูคริสต์คือคุณทำแบบนี้บ่อยๆความเชื่อใหม่นี้มันก็จะถูกโปรแกรมเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณแล้วคุณก็จะประหลาดใจว่าคุณจะค่อยๆกลายเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมจริงๆลองทำดูนะครับ นี่เป็นหลักการของคริสเตียนคือคุณต้องเชื่อไปก่อนแล้วคุณก็จะเห็นไม่ใช่ว่าจะต้องเห็นก่อนแล้วจึงจะเชื่อนะครับคุณต้องเชื่อไปก่อนว่าคุณเป็นคนดีแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนดีคุณต้องเชื่อไปก่อนว่าคุณได้รับมรดกแห่งพระพรมากมายแล้วแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่ได้รับมรดกจริงๆเชื่อก่อนแล้วจึงจะเห็นอาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันให้คุณพิมพ์คอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้นะครับเพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรบ้างในการมาเป็นคริสเตียน คุณได้รับการหนุนจิตชูใจในเรื่องใดบ้าง คุณเข้าใจคำว่ามรดกฝ่ายวิญญาณแล้วหรือยัง ถ้าคุณเป็นคริสเตียนคุณมั่นใจว่าคุณมีส่วนในมรดกจากอับราฮัมแล้วหรือเปล่า คุณได้รับมรดกแห่งพระพรจากอับราฮัมเพราะอะไร คุณจะตอบสนองต่อเรม่าของพระองค์ในการเฝ้าเดี่ยววันนี้อย่างไรให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ เพื่อจะรับกุญแจที่จะไขพระพรจากสวรรค์ให้หลั่งไหลมาสู่คุณจะได้มีชีวิตเป็นท่อพระพรไปสู่ผู้คนมากมายอาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับ